สวัสดีค่ะ วันนี้มานำเสนอเกี่ยวกับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการค้าเสรีค่ะ
ความหมายของการค้าเสรีคือ การค้าระหว่างประเทศที่ลดหรือยกเลิกอุปสรรคทางการค้าเช่นภาษีนำเข้า หรือทะเบียนที่ซับซ้อน เพื่อสินค้าและบริการเคลื่อนย้ายข้ามพรมแดนได้อย่างเสรีที่สุด
สองหลักการสำคัญนะคะ ประเทศแต่ละประเทศควรผลิตสินค้าที่ตนมีต้นทุนต่ำกว่า หรือได้เปรียบเชิงเปรียบเทียบ เปิดโอกาสให้มีการแลกเปลี่ยนกันระหว่างประเทศทุกฝ่ายได้ประโยชน์ค่ะ
เป้าหมายการค้าเสรีนะคะ ส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจ ลดราคาสินค้าและบริการให้ผู้บริโภค เพิ่มโอกาสในการลงทุนและการจ้างงาน การขยายให้ตลาดกว้างขึ้นกว่าการพึ่งพาภายในประเทศค่ะ
ประโยชน์ของการค้าเสรี ได้สินค้าหลากหลายราคาถูกลง ผู้ผลิตผู้ส่งออกโอกาสขยายตลาด ส่งเสริมการแข่งขันทำให้ธุรกิจพัฒนาและวัฒนธรรม กระตุ้นการลงทุนต่างประเทศ
ข้อจำกัดหรือปัญหานะคะ ธุรกิจภายในบางกลุ่มแข่งขันไม่ไหว โดยเฉพาะ SME และเกษตรกร ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจอาจเพิ่มขึ้น เสี่ยงต่อการพึ่งพิงต่างประเทศมากเกินไป
ตัวอย่างการค้าเสรีนะคะที่เกี่ยวข้องกับไทย เขตการค้าเสรีอาเซียน ความตกลงการค้าเสรีไทยและก็จีน ความตกลงการค้าเสรีไทยกับออสเตรเลียค่ะ
จุดประสงค์ของการค้าเสรีนะคะ คือการเปิดโอกาสให้สินค้าหรือบริการสามารถเคลื่อนย้ายข้ามพรมแดนได้อย่างเสรี โดยมีการแทรกแซงจากภาครัฐให้น้อยที่สุดค่ะ ข้อดีของการค้าเสรีนะคะ เพิ่มโอกาสในการส่งออก ประเทศสามารถขายสินค้าไปยังต่างประเทศได้มากขึ้น โดยไม่มีภาษีหรืออุปสรรค 2นะคะ ผู้บริโภคได้สินค้าราคาที่ถูกลงเพราะการแข่งขันและต้นทุนเนี่ยลดลงจากการผลิตที่มีประสิทธิภาพนะคะ 3. กระตุ้นนวัตกรรมการพัฒนาเทคโนโลยีค่ะ เพราะบริษัทต้องแข่งขันเพื่อรักษาความสามารถในการแข่งขันตลาดโลกค่ะ 4 นะคะ เพิ่มการลงทุนจากต่างประเทศค่ะ นักลงทุนต้องการเข้าไปตั้งธุรกิจในประเทศที่มีตลาดเปิดเสรี แล้วก็ 5 นะคะ สร้างความร่วมมือระหว่างประเทศ ช่วยให้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแน่นแฟ้นมากขึ้นผ่านทางเศรษฐกิจค่ะ
ข้อเสียของการค้าเสรี 1. อุตสาหกรรมในประเทศแข่งขันไม่ได้โดยเฉพาะธุรกิจ SME หรืออุตสาหกรรมที่ยังไม่พร้อมอาจจะต้องปิดกิจการ 2. เกิดการพึ่งพาต่างประเทศมากเกินไป เช่น พึ่งพาการนำเข้าสินค้าหลัก หากเกิดวิกฤตจะเกิดผลกระทบหนัก 3. การแย่งงานภายในประเทศ บริษัท อาจย้ายฐานการผลิตไปประเทศต้นทุนต่ำ ส่งผลให้คนในประเทศตกงาน 4. อาจเกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมหรือแรงงาน เพราะบางประเทศแข่งขันด้วย การลดมาตรฐานแรงงานหรือสิ่งแวดล้อม 5. ผลกระทบ ต่อความมั่นคงทางอาหาร สุขภาพ พลังงาน หากไม่มีการควบคุมอย่างเหมาะสมครับ
กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ